ครับสวัสดีครับอ่าพบกับเบิร์ดพระรามเก้านะครับ วันนี้ก็มาพบกันที่เอ่อ รีสอร์ทอะไรวะจำไม่ได้ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก ก็จะเป็นอ่าที่พักนะครับ เป็นเต็นท์ อ่า อยู่ที่จังหวัดตากอำเภอพบพระนะครับ เดี๋ยวเราจะไป vlog กันไปดูอ่าบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ ครับเชิญครับ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะก็ประมาณ สิบเก้าองศามั้งไม่หนาวเลย ถอดเสื้อทั้งตัวนะครับ มาตามหาแม่ก่อนนะครับ จริงไม่อยากใส่เสื้อแขนยาวบรรยากาศชิวๆ แต่เกรงใจคนอื่นเขาเดี๋ยวจะหาว่าแม่งโอเวอร์ไปตอนเราอยู่อังกฤษนะนะหนาวกว่านี้อีกอันนี้นี่ จิบจิบ แต่นี่นี่คือเราจะมาดูอ่า ทะเลหมอกนะครับ แต่วันนี้คงไม่ได้เห็นอ่ะดูข้างหน้าไปก่อนไป ภาพที่เห็นก็ ผิดหวังนะครับ ไม่เห็นเหมือนในรูปที่มาอุณหภูมิไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็มาเจอกับร้านแคตตี้นะครับซิมซี่ ซิมวันซิมวันซี่นะครับ
คนนัก
ไหน
คนนักตรงนี้คนเยอะ ขึ้นอีกหน่อยอ่ะถ่ายนี่อ่ะ อ่ะถ่ายนี่
มา มาแล้วก็ผิดหวังนะครับ ทะเลหมอก
เองมาจ้าแล้ว
ไม่จริงอะมาไวกว่านี้ก็ไม่มีหรอก ผมไม่เชื่อหรอกมาไวกว่านี้ก็ไม่มี ดูเขาโค้งแล้วไม่น่าใช่
เห็นร้อนนะ
ฮะ นะ นี่ใครเนี่ยเอานี่น้องตะวัน น้ำตะวัน น้ำตะวันดูดิ
เอาน้ำซิมวันจี้หน่อย
น้ำซิมวันไม่เอานะครับน้ำซิมวัน
เองต้องขับรถไปปังนู่นที่เขาจอดอยู่ม่อนนู้น
อ่ะให้พ่อ
มันน่าจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่าวะที่มันมี
ก็แม่นนะเมืองมันไง
เออที่มันมีอยู่อะ
มันไล่จากนี่ไปไง
เออแต่ในลูกผามันต้องเต็ม
แต่แต่แต่
แต่มันหนาว
แต่ในรูปมันมันมันตรงนี้นี่หว่า
เออ
อ่า
แต่มันหนาว
ผิดหวังนะครับ หน้าไม้เพียบครับผมเห็นแล้ว หน้าไม้เพียบครับ มันชงเช้งชงเช้งกันเต็มเลย ซึ่ง
คุณว่า
ซึ่งไม่น่าใช่นะครับผมดูแล้ว อยู่บ้านมันไม่ใช่บ้านมัน เออเออ
เออระวังนะมันเป็น
แค่พี่สาวลุงหันนะลุงไปข้างนอก
เป็นแง่ง
นั่นไง ไม่ถ้าจองรอบหน้าเอาแบบนั้นเว้ยแบบนั้นอ่ะ แบบที่เป็นเออ ลงมาข้างหน้ากันอ่ะ เออมันถึงจะได้วิวเว้ย เอาไปดูหน่อยมันเป็นยังไง ถ้ากิ้งลงกิ้งลงนี่มันแน่นอน นะ อากาศดีครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์เออจริงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวรอขึ้นจากเมฆก่อนนะครับพระอาทิตย์ อ่ะเมื่อกี้ผมกำลังจะอ่าเซตผมแช่ปุ๊บเดินไปเลย ไฟดับครับอ๋อโซลาร์เซลล์หมดแล้วค่ะชิบหายแล้วมึงต้องเตรียมการไว้ก่อนใครใช้ก่อนคนนั้นได้เปรียบ
เดี๋ยวนี้เมียอีก
ไม่มีไฟเลยครับ
แม่น้ำมาขอน้ำแค่
ฮะเออน้ำน้ำ น้ำเขาก็เลยใช้แก๊สไงเพราะเขาไม่มีไฟไง เผื่อ ไฟดับน้ำจะได้ใช้ได้
หลังจากเหมาะเนาะ
เออสองหลังนะ
สวยงาม
เขาเรียกว่าสไตล์อ่าบริทเนียหรือเปล่าหลังคาแหลม ไม่ใช่
แปลงบ้านที่เอวบ้างเหรอ
บริทเนีย
แค่จะแปลงบ้านที่เอวว่าเหนียงเลย
มึงซื้อเป็นกล่องไปเลยมึงไม่ต้องไปทำหรอก เอากล่องไปกันหลายๆกล่อง
ลงใครตรงนั่นแหละ
ไอ้สามหลังนั้นก็เออขึ้นมาแบบว่า วิวทิวทัศน์ หมอกอยู่ไหนเนาะ ขี้เกียจพูดนะครับ เดี๋ยวเราคงได้ซื้อแมงวันนะครับมีแมงวันบินอยู่บนหัวเราอยู่ เราก็ว่า
เจ้าเจ้าเองตื่นตีสี่มาถ่ายวัดล้อตีแกผมนั่น
ฮะ มันเดินไกล เราเคยทำแล้ว เกี่ยวกับวัดเนี่ยคนไม่ค่อยดู <laughs> แต่เราก็เข้าวัดตลอดนะ
ใช่เขาก็แบบ บ่ได้
วิวก็โอเค
บ่ได้ว่าเอาเมนหลักเป็นวัดไงครับเมนหลักคือการเดินป่าใช่ไหม
ที่ อ๋อ
เออ
อำเภอพบพระจังหวัดตาก
การเดินป่าการ
ตอนนี้
การปีนเขาอย่างไง
อ่าสิบเก้าองศา เดี๋ยวให้พาไปลำบากเลย สิบเก้าองศา
เดินป่า เดินป่าณวังเหนือเนี่ย
เจ็ดโมงอ่ะข้าวมันยังไม่ถึงเจ็ดโมงเลย เออ ไม่น่าถึง
เจ็ดโมงเก้านาทีแล้ว
เจ็ดเก้าแล้ว เราว่าเราดูลักษณะแล้ว
หิวข้าว
เรารีบรับประทานอาหารแล้วเพ่นดีกว่า ไฟเฟยอะไรก็ไม่มีแล้วตอนนี้ ทุกอย่างหมด
ก็ข้าวมันหมดบอกว่ามีไฟ
ไม่ ไฟมันแก๊สอยู่แล้วไงต้มอ่ะ แต่ว่าไฟใกล้ตรงนี้แล้วไง อ่ะหมดโซลาร์เซลล์หมด หมดกัน ข้างบน นี่ให้เราวีมา เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ เต็นท์เอ้ยเต็นท์เต็นท์ชื่ออะไรนะม่านหมอกแล้วนะ ฮะ ไอ้แคท ภูม่านหมอกเหรอ ม่านหมอกภูตะวัน ก็นี่คือหลักฐานเมื่อคืนที่ได้ พิชิตไปจัดการไปนะครับ เต็นท์ก็คืนละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท นะ อ่ะแอร์ไม่มี มีไฟให้โซลาร์เซลล์เดี๋ยวดูภายในเต็นท์หน่อย อืม นี่คือเต็นท์ที่นอนเมื่อคืน ก็สภาพก็จะ เละเทะหน่อยนะครับ อ่า โดยรวมก็โอเคนะแต่ผมว่าราคานี้ก็จะ แรงไปนิดนึงกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็เป็นเต็นท์กระโจม แล้วก็ยังเป็นโซลาร์เซลล์อะไรกับวิวบรรยากาศที่ สำหรับผมก็ยังดูว่า เฉยๆอยู่ไม่ได้ โดดเด่นอะไรมากนะครับก็ ดู ห้องน้ำก็เป็นระบบแก๊ส มีเครื่องทำน้ำอุ่น เป็นต้มแก๊สนะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เพิ่งทำใหม่นะครับที่นี่ ระบบไฟเป็นระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ซึ่งตอนเช้าผมก็ได้พบปัญหาแล้วว่าตอนที่ผมกำลังเป่าผมอยู่นั้น ไฟได้ดับลงแล้วผมก็ได้ไปถามเจ้าหน้าที่แจ้งว่าโซลาร์เซลล์หมดแล้วค่ะ <laughs> เป็นการที่ happy แล้ว happy อีกนะครับกับการมาทริปนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะเดินดูข้างบนนะ vlog ดูข้างบนก่อน น่าจะมีการเตรียมสร้างเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวสักพักก็จะมาเก็บบรรยากาศภาพแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของเด็กหิวข้าวนะครับ เด็กเกาเหลาเด็กเกาเหลาหิวข้าวนำชิงวัน หน้าก็จะมดอยู่กับแม่ตลอด อันนี้เดี๋ยว vlog เดินดูข้างบนว่ามีอะไรนะ ไปดูนักท่องเที่ยวก็มาจากทั่วสารทิศนะครับ โคราชกรุงเทพ จากหลายที่หลายทางนะครับ ก็จะมี อะไรเรือภูเก็ตก็มานครสวรรค์ กาญจนบุรี มีร้านค้านะร้านนั่งดูกาแฟ ก็ไม่ไปสัมภาษณ์คนก็เยอะอยู่นะ มีหลายที่นะ อันนี้ที่ขึ้นเรามา ดูสายหมอก ม่อนตะวันหมอกตะวันนะครับ เดี๋ยวมีอาหารเช้านะเจ็ดโมงถึงสิบโมง เรื่อยๆดู ก็ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปถึงข้างบนแล้วก็กลับไปที่พัก อ่ะเดี๋ยวเดินข้างบนก่อนก่อนที่จะมาตรงนี้ <coughs> เอาทะเลหมอกอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็อีกเรื่องนะครับ ดี แท็ก ไม่มีสัญญาณนะครับที่นี่ ใช้ไม่ได้นะครับ True กับ เอ เอส เท่านั้น ครับมาไม่ไกล เดินมาทำไมไกล มีการเตรียมสิ่งปลูกสร้างนะ สาวพี่นะ สาวประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหม มาจากตากจากตากพื้นที่คนพื้นที่ ภูม่านหมอกตะวัน พบพระจังหวัดตาก สักครู่ไปไหนวะ นี่เป็นจุด top view ที่เรามา อ่า top มีกว่านั้นอีกแต่นี่ก็พอละ อากาศยามเช้า เหนื่อยเดินมาไกลหน่อยทะเลหมอกอยู่แถวข้างล่างยังไม่เต็มที่นะครับก็ ปกติแล้วนักท่องเที่ยวจะมาชมทะเลหมอกกัน ที่พักก็ปลายตัวเต็มนะครับ เดินมาผมก็เหนื่อยเหมือนกัน เริ่มเหนื่อยสดชื่นอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต vlog ลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวจะ vlog บรรยากาศไป เหมาะกับคนท่องเที่ยวครอบครัวนะผมมองว่า วัยรุ่นก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะที่นี่ ห้ามเสียง น่าจะห้ามเสียงดังนะครับเพราะว่า คนที่เป็นไอ้นี่เยอะ ไม่เหมาะกับเสียงดังนะ เดี๋ยวเอา เอาสิบสาม Pro Max ถ่าย รูปวิวน่าจะไปใช้ขึ้นปกบรรยากาศ ขอกลับมาอีกรอบหนึ่ง ถ่าย top view หน่อย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ มันน่าจะพาโนรามาได้นะ อ่ะเลนส์วายกว้างกว่า GoPro ไม่พาโนถ่ายรูปไม่รู้เรื่องเดี๋ยว คุยแล้วกลับไปรับประทานอาหารเช้าแล้ว นะเขามีอาหารเช้าให้ ก็สิบสามนาที มาจากที่ไหนเนี่ยอยู่ที่นี่เหรอครับ ไม่ใช่ ต้อง where you go ประมาณนี้ มาจากที่ไหนแม่ง สายหัวไม่รู้ แต่ดูแล้วมีกล้องธนาคารอยู่ไม่น่า ไม่น่ารอดเล่นบ้านเราแน่นอน ช่วงนี้โควิดสายพันธุ์ อะไรนะสักอย่างสายพันธุ์ใหม่ กำลังออกก็ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะเป็นห่วงนะ ระวังด้วย นะ ผมถ่ายรูปที่อาทิตย์นะครับ ร้านค้าข้าวต้มไม่ลวกร้อนเลยจ้ะ ไร่แสนโฮมสเตย์ถ่ายรูปไว้เช้าอาหารฟรี ห้องอาหารภูสายหมอก อาหารน่าจะได้ที่นะ ลานกางเต็นท์เปิดแล้วนะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะที่นี่ก็ ถามว่าครอบครัวก็โอเคนะครับ สำหรับผมก็ถ้าให้คะแนนก็ ห้าดาวแล้วกันนะการเดินทางก็ไม่ลำบากมากนะครับ จุดที่อยากมากันก็มาดูทะเลหมอกนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะเก็บของละน่าจะมีการไป เอ่อเก็บของไป ไปน้ำตกไปเรื่อยอะไรแถวนี้แล้วก็ไหล vlog เข้าลำปางต่อนะครับ ที่นี่พบพระจังหวัดตากครับโอเคครับสวัสดีครับ